สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ โอ้มาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ นี่ก็คือ นี่เห็นไหมครับบ้านใหญ่แล้วก็ด้านหลังบ้านใหญ่นี่จะเป็นรั้วนะครับ เขตนี้ก็จะเป็นเขตที่นาของ ลุงศรีนะครับ พัฒนาการนะครับ ตั้งแต่มาอยู่ มาทำที่นี่ก็ ตั้งแต่ลุงศรีเห็นลุงศรีเกี่ยวข้าวนะครับ ลุงศรีทำการปลูกมัน สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา ทีมงานลุงศรีนะครับ สวัสดีครับ มาตามหาลุงศรีนะครับเห็นว่าลุงศรีเกเรงานหลายวัน เจอแล้วครับนี่ครับ โอ้ลายมือบ่มาไปใส่เนาะ
ไป โรงให้เขาครับ
อ๋อไปงานขาวดำเนาะ
ครับ โรง
โอ้
สองศพ
สองศพบ่
ครับ
นะครับนะ นี่เห็นไหมครับบรรยากาศนะครับ
หนาวตายเลยเนี่ย
ต้นมันกำลังสวยลุงศรีเก็บเมื่อใดลุงมันนี่ลุงศรี
อีกประมาณเดือนพฤษภาคมเจ็ดหรือหกหรือเจ็ดอยู่ครับ
เดือนเจ็ดบ่
ครับ
อ๋อ งามเลยเนาะถึกฝนเนาะ
ท่วมหัวมาแล้วครับ
อืม มื้อนี้บรรยากาศเป็นไงเป็นเป็นตายเฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี้
เฮ็ดบ่ได้ครับ
หรือวันหยุดบ่
ครับ
หยุดวันวันแรงงานเนาะ
ครับมันนี้มือยุดสุดเชยครับ
อืม โอ้ได้บรรยากาศเลยนะครับ นี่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 ครับ อืม อ๋อยายสั้นก็กินข้าวพู
มากินข้าว
ฮาครับ เอซีนะกินข้าวกับยายสั้นนะครับวันนี้ยายสั้นปักหลักที่นี่นะครับ ยังไม่ได้ไปบ้านพุ่นเนาะ
อย่างอย่างเพิ่งมาถึง
ยัง
อืม
ยังหนาว
เห็นบ่ครับอากาศเย็นมากนะครับ
ยังบ่เย็น
ฝนก็กำลังตก
สถานไว้
บางวันก็รถดับแลบ นี่ครับฝนตกนะครับรินตลอด
อ้าว
ยาวยาวเดือนหก
ของลึกลับเนี่ย
นี่อย่าง อ๋อของลึกลับ
เฮ้ยอย่าบะ
ของลึกลับ
อืม นี่เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆดังไฟผิงแล้วครับ
พอดีพักผ่อนแอวลั่นเรื่องเดียวเลย
แถวลานปัดบ่
ครับ เดี๋ยวลั่นปั้นลั่นปั้นมันไข้อยู่ข้างนี้
อืม ไปซื้อยานะเด้อร้านหมอนะเด้อ ยาคลายกล้ามเนื้อยา อันยานวดนะเบิดหรือบ่ที่ผมมาให้นะ
ยัง
เออเอานะก็ได้ทาครับ ทานวดเอาเด้อ
ครับ
อืม
มาแต่เช้ากัน
หึ มาแต่เช้าแล้วคือฮอดเจ้าเนาะ ข่อยบ่มีเวียกข่อยกลับมาแล้วเนาะ หลายเวียกโพดบ่แล้วฮะ
ป่านนี้โอ้คุณนอนลุงเดียวเด้ว่ะ
อืม ก็ กับงานกับช่วงนี้มันก็บ่มีหยังเนาะมีแต่เทคานกับเสานะท้ายแล้วก็ เทคานกับเสาเทเสากับคานอยู่ ม้างแล้วก็เทเทแล้วก็ม้างอยู่ <laughs> เบิ่งดาราจน <laughs> หน้าดำจนหมด ดาราข้อยก็ได้ลุงปาน ซ่อนจนหัวจนเหลืองแล้วจากหัวแดง ตากแดดหลาย
ลบเมื่อ
แมวจะ
ลบเมื่อบอกเฮ้ย
เออ เออจบ
มันเด้
มือนอน
นอนแล้วมันก็ได้
พักผ่อนพร้อมเลย
อืม นี่คือบรรยากาศบ้านๆนะครับนะ นั่งคุยกัน ดังไฟแล้วก็คุยกัน
เนื้อหนาวเดือน
จักสิไปในใดดีไปบ่ถึกมื้อนี้ฝนตก
หนาวเดือนหก
อืม คือสิหนาวตลอดเนาะฝนตกเนาะแถวนี้เนาะ
นะ
ใกล้ภูเนาะ
นะ
เย็น แหละ
เมื่อคืนนี้ลูกชายไปก้านได้อึ่งได้เพิ่น ค่อยตื่นมาบ่ทัน โอ้ได้หลายอยู่เด้
พี่พี่หนูนาเราให้อยากได้บรรยากาศเหมือนยุโรปเลย
อืม
เราอยากได้แบบนี้ แต่ก้านยังไร
อันแม่เพิ่นเว้ากั้นแถวๆบ้านนั่นแหละ มันไปเก่งได้มันน่ะนะมันหมานหากินหมานเพิ่นน่ะ
หนักไปเหรอ
อืม
ไป
สงสัยเอา ได้ยินแม่เพิ่นว่าเอามือให้พ่อเฒ่า พวกเขียดหน้าพวกอึ่ง เห็นแม่เพิ่นปิ้งไว้สี่ห้าปิ้งนี่ล่ะ แบ่งมาให้แม่นะ เอานี่ก็คือบรรยากาศเนาะ ตอนเช้าๆฝนตกอากาศเย็น นั่งกินข้าวกับสุมไฟนั่งคุยกันเล่นนี่แหละครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะครับวันที่หนึ่ง วันใดครับ
อีกอัน
ฮะ
อันละ ว่าสิซื้อหาอันละ
ตัวใดนะ
เจ็ดหนึ่งว่าสิซื้อค่ะ สี่เจ็ดหนึ่ง
บ่
ว่าสิซื้อเลขสามตัวค่ะมันนี้
หนึ่งสี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อ่าเสื้อดำๆนั่นคือเกจินะครับ แต่ยังก็ จักสิเป็นใดนะครับนะ เอาพอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ